H234 นะครับ3ขา Stronger ความหนา 2 มิลนะครับ ลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ H234 นะครับ3ขา Stronger ความหนา 2 มิลนะครับ ลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ หาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับ อีกรอบ เพิ่มแรงส่งนะครับรอบนี้ ปุ๊บโอเคสองรอบพอเดี๋ยวมีรอยผ่านครับ235นะครับลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ หาที่โล่งกว้างในการฝึกนะครับ โอเค สองรอบพอเดี๋ยวมีรอยนะครับปวดหัวเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the strap. She turned around and gave that big booty a slap. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low.